สวัสดีครับผมเพชรครับสุมาเตอร์นะครับวันนี้มาปะผมแล้วสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจไปเรื่อยไปเทื่อยนะครับวันนี้ผมจะไป ทำกิจกรรม ตัวในเอ็กเชียงใหม่นะครับแต่คืนอู้กันว่าจะไป ที่ไหนดีกะพอดีฝนตกก็เลยว่าจะไปตีปลากับนายเอ็กนายแก้ว ตอนนี้เปิ้นตีกันละนะครับผมก็เลยจะเอาลูกพ่วงไปดูไปถ่ายว่าการตีปลาเนี่ย มันเป็นอย่างไร เปิ้นตีตอนไหนน้ำมา อย่างไรนะครับเดี๋ยวผมไปดูจะไปดูเหมือนกันกับเข้าใจว่าการตีปลามันเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวผมขับรถไปหาแกครับไปแล้วครับผม
Okay, it was not so long ago. You were dying, dying, dying all day. Your sorrow like a flower.
เรียบร้อยจะไปที่ไหนต่อไปเนี่ย
ไปซื้อเหยื่อกันเนี่ย
ซื้อเหยื่อกันเนาะ
โอ้ยถึงแล้วครับ
ถึงแล้วครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยว
สวัสดี
ปีใหม่ด้วยครับ
ครับผม วันนี้เหลือ850ครับ
หนอนในสไลเดอร์
สไลเดอร์เดี๋ยวดูนะครับไปซื้อกัน
สไลเดอร์
สไลเดอร์ดูเลย
นี่ก็พี่เขียวนี่
แต่ขายดี
มีสไนเปอร์เยอะนี่
ทำเลยค่ะ
นี่เลยไม่เลยสุดยอด
สไลเดอร์ที่นอนเล่นอ่ะ
ครับ ปิดก่อนเดี๋ยวเมียจะเห็นแวบราคาเป็นราคากัน
ยังเห็นแล้วด้วยเลยนะ
ครับผม ทีนี้มารอบปากกายตะกะ
ยังเลยเนี่ย มันบอกค่อยขึ้นปีเนี่ยดวน
มันน้ำกับความร้อนจังหวะอันนี้คือ
ปีแล้วมันแห้งแล้วก็ร้อน
มาตรงนี้ค่ะ ทีนี้บรรยากาศ
ไปพูดโดนหางของข้าว สี่ขีดสี
โอเค
นอกหาง
ปลาขาวนี่คนอยากได้
จะกินเหมือนลาบ
ฮะ
กินมันเหนียว เอ๊ะไปผัดชา
ค่ะ
เหมือนลำเลยกินเอาอย่างแก้ว
ใครก็อยากลอง
ตะกั่วครับผม
ปลาแค่นะพี่อยากได้
ปลา
ปลาแค่นะทำได้
ปลากดกะ
มือหมา
ที่
ปลาแค่เจ้าปลาแค่
ปลาแค่น้ำไหลนั่นนะ
แล้วตัวใหญ่ลวกจิ้มหรือทำต้มยำ
ที่
ทุกทีสมัยก่อนจะมีใส่เอาหนวดที่แล้วเขากลัวตัวไม่น่าเกลียดพี่ว่าพี่มากินนะแต่พี่ชอบลวกจิ้มกินแต่มัน ก่อนเขามา เนื้อเนื้อ
มีอุปกรณ์หลายอย่าง อุปกรณ์ตกปลา หลายชนิดนะครับร้านนี้ เยอะแยะ
ร้าน มาตาฟิชชิ่ง
มาตาฟิชชิ่งนะครับอุปกรณ์ตกปลาทุกชนิด นี่ได้ของมาละ ได้ของเด็ดมาละ
จริงก็มีเยอะนะครับแต่ว่ามันกินสีเดียว ผมก็เลยจำเป็นต้องซื้อนะ ดูอุปกรณ์ผมเยอะนะครับ
นายแก้วได้ตะกั่ว ไป เดี๋ยวเราไปกันต่อ เอาไปที่หมายชมพูเลยเนาะ
โอ้เลยลุยยาว
เลย ยาวๆเลย มัด มัดกับรถได้เลย <laughs> มัดที่ปูนกันนะ
แหมวัยรุ่นใจร้อนครับ
<laughs>
ตกป่านี่มันเกี่ยวกับอากาศเหรอ
เกี่ยวครับอากาศเช้านี้ผมว่าโอเคสำหรับตกป่าเลยครับเพราะป่ากินโหดมากครับ
ถ้าแดดออกเหรอ
แดดออก
แดดออกสมอครับ
จะดุมาก
แต่ถ้ามันจริงๆมันก็เกี่ยวเหมือนกันเนาะ
ถ้ามันสลืมสลืมอีมันก็อาจจะดุแต่ดุบ่มาก
นี่เลยนี่เลย
จัดไปแอบหน่อย
ได้ละ
ได้ละ3ตัวนี่ผมโอเคแล้วครับผมได้2แต้มแล้ว
ในอีกได้หนึ่งแต้ม
แจกอาวุธ
ไปได้เหยื่อใหม่ละ
แยก นี่เหยื่อใหม่แล้วมา
ยัง เปลี่ยนละ
ว่ามีค่าแล้วกะ แก้วจัดก่อนเลย ดูนะครับวิธีการเกี่ยวนะฮะหนอนยางนะฮะ นี่ตัวเบ็ดนะฮะ เราต้องคว่ำตัวเหยื่อลงให้หาง นะ หางมันลง ตามหางเราจะเห็นเส้นมันนะครับ เราก็ขึ้นไปเลย เกี่ยวจึ๊ก นะฮะเข้าไป หมุนครับ วัดระยะ กะเกี่ยวขึ้นเลย ปึ๊บ โผล่ขอโผล่เสร็จเก็บขอหน่อยครับ มาดูกันนะฮะ โดนแล้ว โอ้ย โอ้แล้วก็อีกหนึ่งตัว ตอนวัดถ่ายทันไหม
มาแล้ว มาได้
ทำไมไม่ถ่ายครับ
มาหนึ่งตัวอีกสองเท่าละ
สองเท่าสองเท่า วันนี้เราจะแข่งไก่แก้วนะครับเบียร์3 ขวดนะฮะ ใครแพ้ซื้อเบียร์นะฮะ นู่นเลย ได้อยู่ โดนแล้ว แล้ว โดนกูบอกแล้ว แก้วมีแหมจงเข้าไปในพุ่น
รอบนี้หันตอนสวุตเลย
เขาเรียกว่าเซ็ตฮุก โดนอีกหนึ่งตัวครับ
3-2แล้วครับตอนนี้
3-2แล้วนะครับแก้ว
3-2แล้วครับ
โดนแล้วพี่ โดนละโดนละ โดนละโดนละ โอ้โอ้ ปุ๊บ ปุ๊บครับหนอนหายไปแล้วมีท่านตัวพี่
ไม่
ตรงนี้ตรงนี้ เอา เหี้ย
ปืนนี่
ว่ะ แก้วเดินไปปืนไปเลย
มง
นะโม่งที่ใกล้ๆชายพระนะ
มันจะอยู่ห่มมาอยู่เจ้งเลยพูดถึง
มันจะอยู่ห่มๆแจ้งๆกึ่งแดด โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วเนาะโดนแล้วเอาแล้วเอาแล้วใส่ ใส่ ยา ลาลาลา บอกแล้วมันต้องมี
ว่าละ
มันต้องมี
โดนแล้วครับผม
3 เท่าแล้ว 3 เท่าครับผม
3เท่าแล้ว
โดนแล้วครับผม นี่ครับ ช่อนเล็กครับ
ท่านเล็กครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูไอ้ช่อนโตเดี๋ยวกัน
สายนี้ต้มส้มเหมาะ
เนาะ
มันอย่างนี้เลยโจทย์แล้วค่ะ
โอ้
ไอสัตว์พักบ้างไหม
แล้วเราจะพูดได้แต่ว่ากินแล้วกินแล้วได้สิ
มันจะเอาจะหัดกุ้งมาใส่มันจะ ตึกมือนิดเดียว
แล้ว มันจะมีเวลาบอกกับว่าจะกินแล้วเด้อ
ว่ามันกินแล้วมันกินแล้วแต่มันจะกลืนเมื่อใดเนี่ยยากที่สุดเตรียม แต่ดูด้วย มึงต้องไปพอใกล้ๆแล้วไงเห็นหันเอาโดนแล้ว
โอ้ยใส่ใจใส่ใจ โอ้โห โดนอีกแล้วครับโอ้โห
โดนอีกแล้วครับของแต่ละครับ
4-3 4-3 ครับ4-3 ครับผม4-3แล้ว
โอ้
คลิปปิ้งเข้าไปโคตรงามเลยพี่
ไม่เห็นหาละ
ถ้าจะมี
ที่หาบอกยังไงเนาะกระจายกระจายอ่ะมันฉลับไปอ่ะปั๊บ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  แล้วมัน
ถ้า
จะตามออกมาเห็นมันตามเหยื่อไง
มองถ้าจะมีอยู่
สลิปปิ้งครับผมโอ้ย
แม่ซื้อก็ทอดก่อน
อันนี้เป็นอะไรอย่างนี้ครับ เนี่ยนะครับ
เป็นอะไรอย่างเหรอ
เป็นอย่างแล้วแก้ว
เออเอาเตอร์เอาเตอร์เอามาเลย
เอา ของเนี่ย
เอาเลย เอาแคบมันนั่นน่ะ
โอ้น่าเหมาะกัน
เออ โอ้ค่ะ
เหมาะขนาดครับ เหมาะครับ ไม่กล้าเหมาะนะ เล่นนะครับ นี่กันครับ ครับ
ผมว่านี่งามเนี่ย
ก็แปลมาแล้วนะ
พี่อะไร
วัดต้นโชคหลวง
โอ้ ไหล หน่อย ไอ้ปุ่นเลยทีเดียว หน้านี่เป็นเขื่อนแล้วพี่
อี
ครับ
ว่าเออ
ไอ้อย่างเนี้ย ที่เลี้ยงปลา ว้าวว้าวว้าวตรงนี้น่าจอดพี่ เดี๋ยวเอาครับผมมาถ่ายก่อน
เพราะตรงนี้ผมเคยได้ไงผมไม่ทราบ
เฮงไหมเหรอ
โดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ ตัวใหญ่ด้วยครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับว่าแล้วครับมันต้องโดนนะครับ
สวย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 
แล้วครับ
เดี๋ยว
สวย
ถอยหลังไปยืน
สวยครับผม
ไป
โอ้ได้คลิปพอดีเลย
ทำไมอ่ะ
บ่มีแล้ว
พี่มีน่าจะมีพี่ข้างๆนั่นเลยอะ
ลองพี่เอาย้ำคำ
ต รงนั่นเลยครับ
ตรงไหนมุมฮะ
ครับ ตรงที่ต่อลงอ่ะ
เข้าตาพอดีเนาะ
เจ้ยแต้มที่สี่ที่ห้าแล้ว
นำละ
ต่อมาต่อ โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วนะครับ โดนอีกแล้ว นี่ครับ โดนอีกแล้วครับ <laughs> โดนอีกแล้วครับ วัดแรงไปหน่อยครับ ใส่แว่นครับใส่แว่นครับ <laughs> ไม้เดียวเลยพี่ ตัวนี้ไม้เดียวเลยนะครับ โอ้ย เหมาะขนาดพี่ <laughs> แต้มที่สองนะครับ มันเลยครับ
โอ้วิ่งนี่ ใหญ่อ่ะใหญ่ใส่เลย เลย
ขำครับผม พี่มีสายลีดแล้วครับ
นี่แหละ
โอ้นึกว่าโดนแล้วปัจจัยปลาถุง <laughs> พูดปลาถุงอยู่
ครับ นักตกป่ามีก็คุยแต่ไอ้แก้วเนี่ย
แล้วสบายกระเป๋าไหมอย่างเลยนะ
<laughs> เอาแค่เหยื่อกูเนี่ย ค่อยๆดึงค่อยๆดึงแบ่งคนละกึ่งใจได้อยู่
อืม
นี่ครับ
ไอเทมผมก็มีเยอะนะครับ
อ๋อ มาได้ครับ ใส่ก็ อ๋อ
จะลองเปลี่ยนตะกั่วครับ
เออเนี่ยเดี๋ยวเราพักเที่ยงก่อนหิวข้าวก่อนเพชร
เออให้เข้ากันเลย
เดี๋ยวไปกิน
ก๋วยเตี๋ยวต่อเนาะ
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวสักมื้อเที่ยงเดี๋ยวพาไปกินก๋วยเตี๋ยวข้าวแห้ง
ครึ่งแรกนี่โดนนำไปแล้วนะ6-4นะ
ปล่อยมัน
ประมาณเนาะ
ถ้ามันใจเหาะหนอนตัวนั้นนะฮะต่อหื้อเลยนะ
อ่าโอเคโอเค
เดี๋ยว ดูผม ไป กินเตี๋ยวกันก่อน
สุดยอดครับสุดยอดครับตัวนี้
ตัวนี้เดี๋ยวขอปล่อยเด้อมันเลี้ยงลูกมัน เราจะได้มีโต๊ะ
ยอดครับตัวนี้
นี่เอาเป็นนักตกปลาที่ดีเอาตกเอาก็ต้องปล่อยให้เรียกถ่ายภาพนิ่งกัน
โอ้โห
ปล่อย
ไปไป
ปล่อยหาลูกมันนะครับลูกมันอยู่ด้านนู้นนะครับ
นี่เป็นปลาลูกคอกนะครับเราจะทำการให้น้าแก้วปล่อยนะครับเราจะได้มีปลาตกนะฮะ
ปล่อยนะครับ
นะ
ได้คอกนะครับ
ได้ครับปลาคอกโอเคลูกแก้ว ไปหาลูกมันฮะนะ โอเคเยี่ยมครับ ขอบคุณครับผม
สุดยอดครับโคตรมันเลยครับ
ได้
ไม่เสื้อ
ครับเสื้อตาม
เล็กกันมา
ไอ้ที่ชาวบ้านเขาเรียกกัน นี่อย่าง
นี่
แก้ววอกแก้วแททูแก้วเนี่ย
แก้วบอกครับ
เจ้าฟรีดอมเจ้าฟรีดอม
ฟรีดอมครับ
มันมีเสื้อนี่มันมีโลโก้มีผู้สนับสนุน เสื้อสวยอ่ะ
เสื้อน้าดงน้าดงทีมงานน้าดงออนิว
อ๋อน้ำนมคนนี้
แมน
ผมเห็นคำว่าตั้งหลังผมเห็นคำว่าไอ้นั่นอ่ะ
สกัดดาวรุ่ง
สกัดดาวรุ่งเออเคยได้ยินนะ
แม่นออนิว นี่
สกัดดาวรุ่งมันเคยได้ยิน
ต้องถามโด่งยาโบโต้
ทำโต
เป็นคน ทำเสื้อมาอีกอะ
อ๋อ
ไอ้แก้วมีสองตัวนะดู
อ๋อ
เดี๋ยวจะคอแห้งให้ดูอ่ะให้มึงก่อนเลย
ปิดโหมดปลอดภัย
เดี๋ยวนี้ มาละ ไปขออนุญาตกินก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็ ไปลุยไม้ตกปลาต่อ เรามา
บอกกันนะครับ เดี๋ยวรู้เรื่องครับกับ ช่วงหน้า หมายหน้านี่แทบได้ตัวใหญ่กว่านี้ครับ ขอให้ได้ขอให้โดน
ครับผม ของโดนของได้
บินเลยครับ
เดี๋ยวลองไปหมายต่อไปไป อันนี้เอาไหมอย่างถามครับ
เอาเก้าอี้นั่งไงนั่งเนี่ยกับฝาปานเนี่ยกับ
อ๋อนั่งตกปลาปาน
เผื่อ เผื่อ
โอ้โหสุดยอด
อันนี้หมายธรรมชาติหรือว่าอะไร
หมายธรรมชาติครับ
กึ่งครึ่งธรรมชาติเนาะ
ครึ่งธรรมชาติเป็นบ่อของชาวบ้านบ่อชาวบ้าน
เฮ้ย
ลุยครับผม
พี่น้องโชว์ลีลาเนี่ย
ใช่ครับจริงๆเหยื่อใหญ่นะต้องใช้เหยื่อ ใหญ่ๆ
แหนมันแน่นต้องเขย่าแรงๆหน่อย
เขาเรียกอะไรตัวนี้ เซตแมนเนาะ
แซดเอ้ย
เซตเอ้ยเซตเอ้ยลองดู เขย่า พอดูนะเวลามันกัดกัดปุ๊บ ผมชอบสีส้มครับ เพื่อนผมสีเขียวผมก็เลยต้องใช้สีเขียวกับสีส้มครับ
ไปได้ห้องแล้วแก้วบอกนี่
ยอดครับ
ฮะ
กระแหน่กันนะครับ
เนี่ยนักคืนเนาะ
ครับ
ป่ามันค่อยกิน
การได้น้อยๆอยู่ครับ ยอดครับ
ต้องไปตีข้างนอกแล้วอู้ถึง
แม่นครับต้องไป
โอกาสได้สูงกว่า
อุปสรรคมันเยอะเกิน ลองหาตัวดูครับ
บ่ใช่คือมันปลามันก็กินแหน่แน่นอนอู้ถึงเนาะ
มัน สิ่งบดบังมันเยอะ
ห้องไว้เลย แมงป่อง
เหยื่อ ทรงไข่เส้น ไข่เส้น
เหมือนแมงป่องเนาะ
กบนี่แหละมันมีหาง
กบมีแหง ลุย ขึ้นนี่ไปเลยห้อง
อ๋อหมายนี้มัน ชาวบ้านน่าจะไปตีไปเอาไปกันเยอะครับ เราต้องไปหาหมายใหม่ ตอนนี้ ด้านซ้ายก็เต็มผักตบด้านขวา ตามมาทีเดียวครับปุ๊บ หายไปเลย
เดี๋ยว
ไปด้านหน้ากันต่อ
ทางธรรมชาติต่อเนาะ
ไปหมายข้างทาง
เดี๋ยวเราไปหมายข้างทางต่อ เราไปหมายข้างทางต่อครับผม ลุยเลย
ระวังลอกไอ้โดนกระแทกเลย
ดูโอ้โห สู่เส้นทาง วิบากครับ โอ้โหแรงครับ รถอย่างแรงครับรถอย่างแรงครับ แรงครับ รถผมมันแรงอยู่แล้วครับ โอ้โหรถเขียวโคตรแรงเลยครับ โอ้โหไม่ติดครับไม่ติดครับโอ้โหพุ่งอย่างเดียวเลย พุ่งอย่างเดียวครับรถคันนี้ โอ้โห
ซ้อนสามแล้วเนี่ย
นี่ยังจะไปใส่กล่องอยู่นะเดี๋ยวก่อน
โอ้โหใส่กล่องด้วย
ถ้าใส่กล่องไปดอยไปอย่างได้สบาย
โทรศัพท์มันดีก็
ย้ายหมายครับย้ายหมาย
ได้
ย้ายหมายเนาะไหน
ย้ายหมายครับ
ไปได้ห้องไปปุ้นมา มีเหรอ
ครับผม
มีเหรอบนมันอ่ะ
บนปุ้นกัดครับแต่มัน
ไม้ปีก
ระแวง ไม้ปิกนะครับ สงสัยแม่มันท้อง
ไม่เอาเนาะ
<laughs> ขี้ออกไปไหน
ไปหาเองเนาะ
ไม่ออกไป
กินละแม่น รุด
นี่มันกินปุ๊บมันตึงอ่ะ เป็นไงล่ะนอน เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ โดนคออ่ะ วัดโหดเหมือนโกรธใครมา
ครับผมครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมครับเจอกันไม่นัดกันไหมเนาะ
ครับ
ได้
ได้เวลากลับบ้าน
ไปแก้วเมียกอง
แก้วแม่กองได้เวลากลับบ้านแล้วครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวเราไปทำเมนูอย่างกินเดี๋ยวไปที่บ้านก่อน
วันนี้ ต้มแกงส้มปลาเนาะ
เดินทางกลับบ้านนะครับผม
วันนี้ได้ประมาณ20 กว่าตัวครับ สุดยอดครับวันนี้ รถนี่แหมนักเลยครับ
รถแบบเยอะเลยโอเคครับผมเดี๋ยวขี่รถปิ๊กบ้านนายเอกเชียงใหม่นะครับ
แล้วกลับกัน
เดี๋ยวไปทำเมนู ต้มป่า
อยู่ได้แก้ว
อย่างพี่
เนี่ย
โอ้โหเรื่อง ไอ้
ถึงบ้านครับผม
ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพแต่แก้วจะถึงไหนเอ่ย ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไปไหนนี่เล่นน้ำละ เฮ้ยถ่ายไปกันวะ เดี๋ยวเรามาดูปลากันนะจ๊ะ
รูปลากันนะจ๊ะ ถ่ายครับ
ได้ป่าละ
อ้าว
ได้กี่ตัวละ
สิบปลายไปแล้ว
ดูนะครับผมจะให้ดูนะครับปลาวันนี้
เปิดประสบการณ์ใหม่ครับผม
ปลานักแก้วนะครับ
โอ้แบต แบตพี่
บอกว่าผม
โอ้โห
2 3 4 5 6 7 8 9 10
10ตัวพอดีบ่ปลายสักกำ
แล้วแม่มันอยู่ไหนมีแค่ลูก
แม่มันปล่อยไปแล้ว
แม่แก้วปล่อย
โคตรใหญ่เลยอ่ะ มันเลี้ยงลูกมันอยู่เหรอ
เนี่ยขนาดที่มันกินหน่อยเนาะ
ยอด
ถ่ายภาพนิ่งๆสักหน่อย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ กับมีอย่างนักเนาะ
ครับ
มันม่วน เปิดประสบการณ์ใหม่ในการตีปลา โหละมันเป็นใดเนาะ มันม่วน เดี๋ยวรอบหน้าไปใหม่ ติดตามเฟซผมตัวเนอะไปเรื่อยไปเรื่อย
เดี๋ยวจะเปิดเพจนะนี่ดูอย่างเหรอ โอ้ยเหรอ
น้องโบโตเต็มวัยครับแล้ว